ภาษาคือการสื่อสาร การสื่อสารคือรากฐานแห่งสังคม แต่มนุษย์ในกลียุคกลับสื่อสารด้วยอารมณ์มากกว่าด้วยเหตุผล เขาไม่ฟังกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน อารมณ์ที่ครอบงำเขานั้น คืออารมณ์แบบโอปปาติกะ เกิดฉับพลัน ไร้เหตุผล ลุกโชนเหมือนไฟลามทุ่ง เหมือนสัตว์เดรัจฉานเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ เหมือนเปรตที่ไร้สติในความอยาก มนุษย์บางกลุ่มจะใช้ชีวิตแบบหลงมัวเมา เสียจริตไม่ยอมรับฟังใคร เยาวชนจะตั้งตนเป็นใหญ่ ตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์ พวกเขาจะรวมตัวกัน แต่ไม่ใช่เพื่อสร้าง หากเพื่อทำลาย โลกจะเต็มไปด้วยความกำเริบทางกาม ชายหญิงสมสู่กันอย่างไม่ละอาย ไร้ศีลธรรม ความรักถูกลดค่า เหลือเพียงราคะและความสะใจ การเกิดจะถูกควบคุม แต่ความใคร่จะระบาด ผู้คนจะผลิตอาวุธเพื่อฆ่ามากกว่าจะสร้างเพื่อเยียวยา นี่แหละที่เรียกว่า เด็กสร้างบ้าน หัวล้านสร้างเมือง เด็กดื้อดึง คนแก่บ้ากาม นักบวชอวดธรรมอย่างไร้เมตตา ผู้หญิงอวดเรือนร่างเสมือนอาวุธ เปรตจะเดินดิน โจรจะมีเกียรติ ขอทานจะถูกเหยียบ การพนันจะกลายเป็นอาชีพ และทั้งหมดนี้คือกลียุค เจ้าทั้งสามจึงต้องลงมาด้วยร่างกายแห่งดิน น้ำ ลม ไฟ ผสมผสานกันเป็นมนุษย์สามร่าง แต่ดวงจิตของพวกเจ้าจะยังเชื่อมถึงกันเป็นหนึ่งเดียว พี่เลี้ยงของเจ้าบนโลกคือท่านขุนด่านนวโกฏผู้จะคอยชี้แนะในเงามืด เมื่อพวกเจ้าไปถึงจะไม่มีสิทธิ์กลับมา จนกว่าภารกิจแห่งการสร้างเมืองใหม่จะสำเร็จ และจงจำไว้ให้ขึ้นใจ สุข ทุกข์ที่เกิดจากกรรม ข้าพระเจ้าขอน้อมพร้อมใจรับ